สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการเจรจาต่อรองที่แบบน่าสนใจมาก มันมาจากประสบการณ์ตรงเลยนะ ของอดีตผู้เชี่ยวชาญ FBI ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเทคนิคที่เขากลั่นกรองมาจากตอนที่ต้องไปเจรจาต่อรองในสถานการณ์ช่วยตัวประกันจริง ๆ เลยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากส่วนหนึ่งในหนังสือที่เขาเล่าบทเรียนพวกนี้ไว้ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่า เออ หลักการพวกนี้เนี่ย เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่ในโลกธุรกิจก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเราอยากจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เทคนิคที่มันใช้ได้จริงเนาะรวมถึงข้อคิดที่อาจจะแบบทำให้เรามองการสื่อสารเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้ผู้ฟังเอาไปปรับใช้กันได้จริง เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ รู้ไหมครับว่าขนาด FBI เองเนี่ยก็เคยมีบทเรียนราคาแพงนะ เรื่องการเจรจาเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ครับ อย่างคดี Downs v United States ปี 1975 นู่นเลย ตอนนั้นการเจรจาตอนจี้เครื่องบินมันล้มเหลว ศาลตัดสินว่าเกิดจากความประมาทเลยนะ
โห
ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้ FBI ต้องแบบปรับแนวทางกันครั้งใหญ่เลย คือหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องจิตวิทยา เรื่องอารมณ์ความรู้สึกมากๆ
อืม
เพราะเขาพบว่าไอแนวทางเดิมๆ ที่เน้นแต่เหตุผลตรรกะอย่างเดียว แบบในหนังสือ Getting to Yes ที่แบบเน้นหาทางออกวินวินนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
บางทีมันก็ไม่พอไง ในสถานการณ์ที่มันกดดันมากๆ หรืออารมณ์มันพุ่งพล่าน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องจิตวิทยาเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องเข้าใจว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่ของเรามันไม่ได้มาจากเหตุผล100%หรอกค่ะ อย่างเดเนียลคาเนแมนที่ได้โนเบลนะคะ เขาอธิบายเรื่องระบบคิด 2 แบบคือ System 1 กับ System 2
อ๋อครับครับเคยได้ยินอยู่
ค่ะ System 1 นี่คือพวกอารมณ์ สัญชาตญาณ ตอบสนองเร็วมาก แบบอัตโนมัติเลย ส่วน System 2 นี่คือการคิดวิเคราะห์ ใช้เหตุผล ช้ากว่า ต้องใช้ความพยายามมากกว่า
อืม
ทีนี้ประเด็นคือ System 1 เนี่ยแหละค่ะ มีอิทธิพลกับเราสูงมาก การเราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วิธีรับมือกับอารมณ์ของคู่เจรจา ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความต้องการลึกๆของเขาเนี่ย มันเลยเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูเทคนิคกันเลยดีกว่า เทคนิคแรกที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า mirroring ครับ การสะท้อนคำพูด
อ๋อ mirroring
ใช่ครับ คือแค่พูดตามคำ1ถึง3คำสุดท้ายที่เขาพูด ฟังดูง่ายมากเลยนะครับ
ง่ายจริง ๆ ค่ะ
แต่มันกลับสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง ความไว้ใจได้แบบไม่น่าเชื่อเลย มีงานวิจัยหนึ่งบอกว่าบริกรที่ใช้เทคนิคนี้เนี่ยได้ทิปเพิ่มขึ้นตั้ง 70%นะครับ
โอ้โห เยอะมาก
มันทำงานยังไงครับทำไมง่ายๆ แค่นี้มันถึงได้ผลขนาดนั้น
คือมันอาศัยหลักจิตวิทยาพื้นฐานเลยค่ะ ที่ว่าคนเราเนี่ยมักจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็ไว้ใจคนที่คล้ายๆกับตัวเอง ที่เรียกว่า similarity principle นะคะ
อ๋อ ชอบคนที่เหมือนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การที่เราสะท้อนคำพูดเขา มันก็เหมือนไปสร้างความรู้สึกคล้ายคลึงกันขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวค่ะทำให้เขารู้สึกสบายใจกับเรามากขึ้น
เข้าใจแล้วครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ลึกซึ้งนะเนี่ย แล้วก็มีอีกเทคนิคlabeling อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน การระบุชื่ออารมณ์
Labeling การติดป้ายอารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ คือการพูดถึงอารมณ์ที่เราสังเกตเห็นจากคู่สนทนา เช่น บอกว่า ดูเหมือนว่าคุณกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้
อืม
มันเป็นการแสดงความเข้าใจหรือที่ในหนังสือเรียกว่า tactical empathy นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นด้วยกับเขานะ
ค่ะค่ะ แค่รับรู้
ใช่แค่รับรู้แล้วก็สะท้อนความรู้สึกของเขาออกมา มันช่วยลดความแรงของอารมณ์ลบๆได้ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า เออ เราฟังอยู่นะ เราใส่ใจนะ
หลักการมันคืออย่างนี้ค่ะ พอเรา label หรือเรียกชื่ออารมณ์นั้นออกมาได้เนี่ย มันเหมือนช่วยดึงให้คู่สนทนาเขาตระหนักถึงอารมณ์ตัวเองอย่างมีสติมากขึ้น
ครับ
ทำให้สมองส่วนที่ใช้เหตุผลหรือ System 2 เนี่ยเข้ามาทำงานได้ดีขึ้น แทนที่จะถูกครอบงำด้วยอารมณ์ดิบๆ จากสมองส่วน amygdala ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางความกลัวของเรานะคะ
อ๋อ พอรู้ตัวว่ารู้สึกอะไร อารมณ์ก็เบาลง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผลกระทบของอารมณ์มันจะลดลง
โห การเข้าใจอารมณ์เนี่ยมันสำคัญจริง ๆ นะครับ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น แล้วเรื่องนี้ก็นำไปสู่อีกประเด็นหนึ่งที่แบบอาจจะขัดกับความเชื่อเดิมๆของหลายคนเลยก็ได้นะครับ คือเรื่องพลังของคำว่า ไม่
คำว่าไม่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับทำไมการทำให้คู่สนทนากล้าพูดคำว่าไม่ออกมาเนี่ย มันถึงอาจจะดีกว่าการพยายามไปเค้นคำว่าใช่ตั้งแต่แรกๆล่ะครับ
เพราะว่าคำว่าไม่เนี่ย มันไม่ใช่ทางตันนะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเจรจาที่แท้จริงต่างหาก
จุดเริ่มต้นยังไงครับ
คือการที่คนเราสามารถปฏิเสธได้ พูดว่าไม่ได้เนี่ย มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองยังควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ได้ถูกบีบ ถูกบังคับ
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ มันช่วยป้องกันสิ่งที่เรียกว่า culture fed yes คือการตอบตกลงไปงั้นๆ แบบเสียไม่ได้ ทั้งที่ในใจอาจจะไม่ได้เห็นด้วยจริง
ครับครับนึกออกเลย
ๆ นอกจากนี้เนี่ยมันยังเชื่อมโยงกับการใช้ calibrated questions ด้วยค่ะ คือคำถามที่เราออกแบบมาอย่างดี โดยเฉพาะคำถามที่ขึ้นต้นด้วยอย่างไรหรืออะไร
อย่างเช่น
อย่างเช่น ถ้ามีคนขอให้เราทำอะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้ แทนที่จะปฏิเสธตรงๆ เราอาจจะถามกลับไปว่า แล้วผมฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับ คะ
อ๋อ เป็นการถามกลับ
ใช่ค่ะ มันเป็นวิธีที่สุภาพมากในการแสดงความเห็นต่าง หรือเหมือนปฏิเสธทางอ้อม แล้วก็เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้เข้ามาช่วยคิด หาทางออก เหมือนเรากำลังขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็จะรู้สึกมีอำนาจมากขึ้นด้วยค่ะ
สุดยอดเลยครับ เป็นวิธีปฏิเสธแบบไม่สร้างความขัดแย้ง แถมยังชวนอีกฝ่ายมาแก้ปัญหาร่วมกันอีก
ใช่เลยค่ะ
งั้นก็สรุปได้ว่า จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของเทคนิคพวกนี้ ก็คือการยอมรับและเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เรานี่เองนะครับ
อืมอืม
ว่าเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลอย่างเดียว แต่อารมณ์ ความรู้สึก ความกลัว หรือความต้องการลึกๆ ที่บางทีเรามองไม่เห็นเนี่ย มันมีบทบาทเยอะมาก
ถูกต้องที่สุดค่ะ การตระหนักรู้ถึงบทบาทของอารมณ์ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะทำงานกับมันเนี่ย คือกุญแจสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้การสื่อสารการเจรจาของเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผม ก่อนจะจบกันวันนี้มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากหนังสือเล่มนี้ อยากจะทิ้งท้ายไว้ครับ คือเรื่องของ Black Swans หงส์ดำ
อ๋อ Black Swans ค่ะ เคยได้ยินค่ะ ในบริบทของการเจรจาเนี่ยนะคะ Black Swans มันจะหมายถึงพวกข้อมูลเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันซ่อนอยู่
ข้อมูลที่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไม่มีใครคาดคิดถึง แต่ถ้าเราเกิดไปค้นพบมันเจอเนี่ย ข้อมูลชิ้นเล็ก ๆ นั้นมันสามารถพลิกสถานการณ์ หรือเปลี่ยนทิศทางการเจรจาทั้งหมดไปได้เลยค่ะ
โอ้โห น่าคิดมากครับ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ในการคุยกันครั้งหน้า หรือการเจรจาครั้งต่อไปของเราเราท่านๆ เนี่ย อาจจะมี Black Swans หรือข้อมูลสำคัญอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้
ค่ะ รอให้เราไปค้นพบ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเจอก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยกัน
ยินดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ